กินของสีเขียวที่มีอยู่ในบ้านสิบอย่างเริ่ม เป็นไง เสื้อสีเขียวเอาให้ตามธีมไปก่อน อย่างที่หนึ่งกะละแมสีเขียว โอ้ดูดิ อย่างที่สองมะนาวสีเขียวจากห้องครัว โห เปรี้ยว อย่างที่สามชาเขียวชาเขียวร้อน ต้มก่อน โอ้ได้แล้ว เอ๊ะร้อน อันที่ห้าผักสีเขียวในตู้เย็น อืมเพื่อสุขภาพ อันที่หกบรอกโคลีในตู้เย็น เอ๊สีเขียวเหมือนกัน แต่ยังไม่สุก กินได้ปะวะ กินไปแล้วอ่ะมันชอบแปลกๆนะ อันที่หก ใบมะกรูดในตู้เย็น อืม ใครเป็นโควิดหายเลยเนี่ย เอ๊ะ อันที่เจ็ดมีใบมะกรูดแล้วต้องมี เอ๊ะอันนี้มันคืออะไรปะเนี่ย สีเขียวกันกินก่อน โอ้โห